ประเทศนี้สิขึ้นทั้งช่องสีแดงนะ YouTube มันคนละบริษัทได้พี่น้อง YouTube กับ Facebook เอา <coughs> แม่ลูกเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ งามบ่งามบ่ จะตำกูเด้เขาย่านนะ ระวังระวังให้งัวอย่าหันหลังให้มันเด็ดขาด ถึงมาแล้วอ้ายถึงมาแล้ว ถ้างัวต้องระมัดระวังนิดนึงพี่น้องเพราะว่าเป็นอย่างเพราะว่านี่คือผมมีประสบการณ์ที่บ่ดีกับงัวตั้มผมนะ โอ้ยใส่แตกเลยแล้วอยู่เสาลงทางไอ้บัลล่ำ อย่าหันหลังให้เด็ดขาดต้องเขาข้างหน้ามันนะ เอาแม่สาวแม่สาว แม่สาวโต้ต่อไปพี่น้องเปิดโต้ต่อไปเด้อ โต้ต่อไป อาการมันน่าเป็นห่วงเอ้ยอาการน่าเป็นห่วงอาการน่าเป็นห่วงอาการน่าเป็นห่วง
โอ้ยระวังเด้อโชคดี
อาการน่าเป็นห่วง
ไอ้โชคดีคือซื้อเด้อ โง่สิตำ
ใส่แตกเลย ใส่ชนอยู่ไหนนี่
เจ้าเฮ็ดไปทัว
เอาเข้าบ่แม่น
เมาเราบ่มื้อนั่น
เมาเมาเมา
เมาแม่นว่าไปพวกรถเขาโยนทางแต่เป็นบ้าให้เพิ่นทีบเนาะ
เมา เมา มึงไหนมึงไหน
พวกรถเขาบอกเขาถอยรถกลับนั่นล่ะเขา ไอ้เบิ่งอยู่กูติดตามไปตลอด
เอ๊ะ
แม่นบ่จะเมาแม่นบ่มื้อนั่น
เมาเมาเมา
เออหาเว้ารั่วลง
เมาแล้ว บ่แม่น
เล่นยูทูบไปหาเมาสั่นบ่แม่น
หมดขึ้นมัน
โอ้ยกินคักกินเนี่ย
กลับอยู่หน้าบ้านเฮา
จ้อยจ้อยคือจ้อยเราซื้อหยังกับพุ่นน่ะ จ้อยจ้อยมันว่า
บ่ มัน
ก็เจ้าน่ะเมา
เมากันนั่นเมา
เออได้เฮ็ดหลวงสั่นแม่ลูกพี่
เอา เขาเตือนเฮามา เดี๋ยว ตั้งสติกันพี่น้องครับเมื่อกี้ตลาดวุ่นวาย เอาเบิ่ง งามบ่หมดแนวสิเว้าพี่น้อง คันจากหูรายละเอียดของงัวโทรมาหาเม็ด35กว่าๆหน้าตารอๆแข้งขายืดดีเนี่ยน้ำรางดี ตัวแม่ได้พี่น้องครับ ตัวเมียเอาเบิ่งเครื่องแล้วพี่น้องเครื่องแล้วเด้อ เม็ด35น้ำรางมีนมซีพี่น้องครับ น้ำรางบ่ขาดงัวนี่งัวงามเห็นงัวงาม เอานี่หอดซักคิ้วพร้อม เปิดเท่าไหร่ตัวนี้เฮ้ย เท่าไหร่ 18,500 บาทเอา สวยสวย งัวชนปีเนาะ ชนปีเด้ งัวชนปีอายุชนปีเอ้าซักคิ้วพร้อมโอ้ยให้เขียนคิ้วงามดี มาตัวต่อไปตัวนี้มาฟังพี่ เดี๋ยวลงอีกคลิปหนึ่งเลยเอาแม่ลูกลูกแม่เนาะ แม่เป็นงัวไทยกลาง เมื่อกี้ผมไล่สดไปเลยพี่น้องครับ ตอนนี้ผมสิลงทั้งช่อง ธรรมดาคนมาละ เมื่อเจ้าสีบอกพี่น้องครับอยู่จะละสองโตนี่ยืนอยู่คู่กัน คมนี่เท่าใดเฮ้ย คมนี่ไรไปไหน คมนี่เท่าใดพอโยพอ
เออเพิ่นต่ออยู่
เท่าใด
เพิ่นให้แม่มันไต่หมื่น ลูกมันบ่ได้10,000เพิ่นต่อบ่อยู่เพิ่นแยกกันเอานะ
ต้นละหมื่นโอ
เออ้ บ่ครับ
ต้นละหมื่นพอ
นี่ซุมนี้
ต้นนั้นแพงกว่าหนึ่ง
แม่มันผมสิเอานำเลา500 10,500
15,000 เอาพอเอาอยู่พอ ลูกมันกับหมื่นหนึ่งก็พอเอาไปเลี้ยงอยู่พอลูกมันงามไหนพอ เอาพี่น้องเบิ่งเด้องัวอยู่สนามโทษตามพี่น้องครับ สวยๆเบิ่งแข้งเบิ่งเล็บเบิ่งแข้งเล็บขาเราพี่น้องครับงัวเนี่ยอายุชนบ่ถึงปีซ้ำ แม่เป็นงัวไทยกลางถึงไทยใหญ่เอาใส่เบอร์มาน้องมาที่นี่
093
093
3918
3918
618
618งัวอยู่ในสนามถ้าเพิ่นบ่ได้ปล่อยก็โทรตามฮอดบ้านพี่น้องครับบ้านทางไหนน้องเครื่องใน ยังชุ่มน้อย <laughs> เอา ผมถ่ายไปรอบนึงพอไล่สไปแล้ว เอาโทรตามงัวเครื่องในพี่น้องครับ ทีมงานไอวิทย์ไปใส่ไอวิทย์ไปใส่ ไอวิทย์ไปใส่ไอวิทย์
จังหวะ
ไอวิทย์ไปใส่วะ คนเบิ่งช่องพี่หลายตัวเฮ้ย